สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาแวะชมช่อง YouTube สาวเรื่องรถนะจ๊ะ วันนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากๆ เพราะว่าเป็นการรอคอยของแหม่มที่เป็นผู้ทดสอบนะคะ ในส่วนของเจ้า HAVAL เอช ซิก ตัวนี้ที่เรารีวิวไปแล้วหลายครั้งด้วยกัน เรามาถึงวันนี้นั่นคือเป็นกลุ่มแรกเลยของกลุ่มสาย ผู้สื่อข่าวสายรถยนต์นะคะ ได้ทดสอบสัมผัสมันเลยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเราขับมาตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนมาถึงที่จังหวัดชลบุรีนะจ๊ะ แล้วก็เข้าสู่ในสนามทดสอบที่ทีม Great Wall Motor จัดไว้ให้ว่าจะสมรรถนะมีขนาดไหน รวมถึงฟังก์ชันที่ให้มา รอลุ้นด้วยกันเลยว่าแหม่มจะขับแล้วคุณรู้เลยว่าฟังก์ชันที่บอกว่าอยู่ในรถยุโรปและมาอยู่ใน HAVAL เอช ซิก ใช้งานได้จริง สมรรถนะหรือมีความพิเศษยังไง ลุยสิ สนามอยู่นี่แล้วนี่ ต่อคิวเลยค่ะ เอาละนะ ตอนนี้นะคะแหม่มกำลังจะมาเข้าสถานีแรกนั่นคือศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะจ๊ะที่รักกดเลยค่ะ เพราะอยากรู้ เบาตอนไหนบอกนะตูน
ครับ
เอายัง
โอเคชะลอครับค่อยๆชะลอแต่แต่เบรกเบาๆชะลอเบรกครับดีครับตรงไปตรงไปตามช่องเบรกครับชะลอเบาโอเค
ชะลอไม่ต้องเบรกใช่ไหม แต่เบรกเบาๆชะลอเบรก เบรก
เดี๋ยวเราไหลชิดชิดซ้ายครับอ่าค่อยๆเบาครับครับปกติเลย
อ๋อแค่นี้ ตอนนี้นะ จะเข้าในส่วนสถานีที่เราเคยคุยกันไว้ว่า เดี๋ยวนางจะถอยออก ตามความจำที่เราเคยขับเข้าไป
ใช่ครับ
แต่ความเร็วไม่ควรเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
อารมณ์เหมือนคุณขับเข้าซอยอ่ะ คุณคงไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมาก
ที่เราได้มีการเลี้ยวเข้าในที่ในซอยที่มีสิ่งกีดขวางอ่ะผมใช้อย่างนี้ดีกว่า
ใช่
เพราะเรามีการ
ใช้อารมณ์ว่าอ่ะมันอาจจะซิกแซกอะไรว่ากันไปอ่ะ
อ่าใช่ครับผม ซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ memory ถอยจอดได้นะครับ
อ่ะ
คือ ห้าสิบ เมตรนะครับเขาจะถอยหลังเนี่ยคือ
อืม
ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับ
โอเค
ข้อแม้ของระบบตัวนี้คือ หนึ่งเลย ถ้าเขากำลังทำงานแล้วเราดึงพวงมาลัยสวนกลับ
อืม
ระบบจะหยุดการทำงาน
อ๋อ จะหลุดเลยโอเค
ใช่ครับขึ้นเข้าเกียร์ P เบรกมือทำงาน
อ่า
อีกอันหนึ่งคือเขากำลังถอยหลังอยู่ปุ๊บ เราเหยียบคันเร่งเข้าไป
อืม
ระบบก็จะหยุดการทำงานเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ แต่เราเบรกได้นะ สมมติว่าเราไม่มั่นใจเราชะลอเบรกได้นะครับ
แล้วมันหลุดไหมถ้าเราแตะเบรกอ๋อโอเค
ไม่หลุดครับเราจะโฮไว้นะครับ
อ่า
ระบบตัวนี้จะทำงานควบคู่กับระบบความปลอดภัยด้านหลังนะครับ
อืม
เวลามีคนเดินผ่านหรืออะไรอย่างนี้ รถก็จะหยุดให้อัตโนมัติเหมือนกัน
อืม อ๋อ
นะครับผม
อ่าโอเค
โอเค
แล้วตอนนี้มันเข้าระบบยังไงคะที่เราจะเข้าระบบ
ครับผมอ่า ระบบนะครับ เรากดที่ตัวนี้ครับ กดเลย
กด ปุ่มนี้นะคะ
อ่าปึ๊บ
กดนะคะปุ๊บ
เห็นแถบด้านขวามือไหมครับอ่า
เห็น
ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้ว เดี๋ยวนะ มัน มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีเราถ้าเราไม่เห็นเนาะ
ค่ะ
เราก็เลื่อนขึ้นไป เห็นไหม เห็นไหมครับ ตัวช่วยกลับรถครับกดเลยครับ
อ่าตัวช่วยกลับรถ เมนูนี้นะครับ
ครับ เห็นไหม เขาบอกว่าให้คุณเปลี่ยนไปที่เกียร์
เห็น
R เหยียบเบรกไว้นะครับ
เกียร์ R เหยียบอยู่ค่ะ
อ่า เปลี่ยนไปที่เกียร์ R ครับ
กูหา R อยู่
พอเปลี่ยนไปที่เกียร์ R เขาจะเขียนว่าอะไร กรุณาปล่อยเบรก
กรุณาปล่อยเบรก
นะครับ แล้วก็ระยะ ห้าสิบ เมตร ที่เห็นเนาะนะครับ ตรงนี้คือองศาพวงมาลัยกับระยะนะครับ
ตอนนี้พี่ปล่อยนะ
โอเค ครับผมปล่อยเลย
แล้วปล่อยพวงมาลัยด้วยถูกไหม
ครับ ปล่อยพวงมาลัยเลย
ขาอยู่เฉย
ดูเฉยๆครับเขาจะ
อ้าวเริ่มแล้ว
ขับตาม memory
นี่เขาเริ่มแล้วนะคะ ดูดูดูลายลายเส้นเนี่ย ลายเส้นที่แหม่มขับเข้ามาเนี่ยเนี่ยแหม่มหักซ้ายหักขวาไปมันก็หักตามเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูเด็กเมื่อกี้นี้เฉียดถังไว้อะแม่งแต่ขาออกเนี่ยพอเฉียดคืนเนี่ยเสียวอยู่ <laughs> พูดได้คำเดียวเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้นี้แกล้งเฉียดไว้อะแต่เวลาขาออกเฉียดออกเนี่ย มีเสียวมีเสียว
นะครับนี่คือระยะ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมระยะเนี่ย อ่า ตอนนี้เดี๋ยวจะไปถึงปากซอยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
คือมันจะจบที่ศูนย์เลยเมตรเลย
เนี่ยเนี่ย อ๋อ
เห็นไหมเมื่อกี้เราหักพวงมาลัยไปหักพวงมาลัยมา
นี่เนี่ยใช่เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ย
ครับผม
instructor เนี่ยเขาต้องการให้รู้เลยว่ามัน memory จริง
อ่า
ก็ให้เราหักซ้ายเหมือนเราเข้าซอยที่แบบซิกแซก
มีสิ่งกีดขวาง
ซิก
อ่า
เออ มันมีนู่นมีนี่ มีโต๊ะบ้าง มีไอ้นู่นมาจองที่จอดรถบ้าง
ครับผมอ่า อ่า
มีถังขยะบ้างอะไรต่างๆ
อ่า
แล้วเราก็ซิกแซกไปซิกแซกมา
อืม
แต่ตอนที่มันถอยออกจำไว้นะ ถ้าคุณจับพวงมาลัยเมื่อไหร่ปุ๊บ หลุดออกระบบ
คือระบบอ่า
ถ้าคุณไปขืน กับถ้าเท้าเราไปเหยียบ
ส่วนคันเร่ง
คันเร่ง
ครับผม
ระบบออกเลย
ครับผม
แต่ถ้าคุณไปพยุงเรื่องของการเบรก
ใช่ครับ
มันยังอยู่ในระบบ
ครับผมใช่ครับ
ถูกไหม อ่า อันนี้จำให้ดีนะ
ที่สำคัญเขาทำงานควบคู่กับระบบความปลอดภัยด้านหลังด้วยนะครับเวลามีคนเดินผ่านจากด้านหลังเนาะ
อ่า เขา
รถก็จะเบรกให้
เขาจะไปอยู่ตรงศูนย์ตรงไหนตรงนี้
เนี่ยเนี่ยครับ เดี๋ยวดูดูระยะครับ
อ๋อนั่นคืออ่ายังไม่เบรกใช่ไหม
อย่าเพิ่งเนาะ เดี๋ยวครับอ่าไม่ต้องเบรกครับ ปล่อยให้เขาเบรกเองเลย ทุกครั้งที่เขาหยุด
นี่คือหยุดยังนี่หยุดแล้วเนี่ย
นะครับ หยุดแล้ว
อ๋อนี่คือครบ
เกียร์ P
พี่พี่ก็ต้องเหยียบเบรกแล้วนะ
ไม่ต้องเหยียบครับเกียร์ P เบรกมือเข้าแล้วอัตโนมัติ
อ่า กดพี อ่ะตอนนี้เข้าเลยเหรอ
ใช่ครับทันทีที่ทันทีที่รถหยุดการทำงานหรือว่าเสร็จภารกิจแล้ว
อ้าว เฮ้ย
เขาก็จะใส่เกียร์ P
จริงไง
แล้วก็ดึงเบรกมือให้เป็นระบบ safety
อย่างนี้นะคุณผู้ชมแหม่มจะบอกว่าระบบแบบนี้ในเมืองไทยอ่ะฟังก์ชันนี้จะอยู่ในรถกลุ่มยุโรปแต่ในส่วนของ Great Wall Motor จับเข้ามาอยู่ใน HAVAL เอช หก มันหยุดแล้วก็เข้า P คือการจอดเลย
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค
ตบมือให้ละเราถอยต่อ
station ต่อไปนะครับ
โอเคคือต้องถอย
จะเป็นการจอดขนานนะครับผมทีนี้เราก็จะมาทดลองกันอันนี้ขอให้พี่แหม่มถอยหลังออกก่อนเนาะนะครับ
เจ้าค่ะ ให้ เออ
ปกติเลยครับปกติข้างหน้าของเราตรงนี้นะครับ เราจะเป็นการจำลองที่จอดรถนะครับริมฟุตบาทเนาะนะครับ
ไหนนี่เหรอ ข้างหน้านี่เลยเหรออ่าโอเค
โอเค ใช่ครับอ่าโอเคพี่แหม่มใส่เกียร์ P เดินหน้าครับไหลไป
เกียร์ดีไหลไป
ครับผมโอเค ตั้งหลังชิดซ้ายนิดนึงนะครับอ่าเหมือนเราหาที่จอดรถเนาะ
พอยัง ลายเส้นพอยังอ่า
นะครับ โอเค โอเคชะลอครับเบรกครับ
ชะลอเบรก
โอเค ตอนนี้เราเหมือนจำลองว่าอยู่ในห้าง
โอเค
นะครับ เราต้องการจะอ่ะผมขอปิดตรงนี้ก่อนเนาะเราได้เริ่มแบบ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 หนึ่งเลยอ่ะ
เออลืม อ่า
เวลาที่เราอยู่ในห้างเสร็จปุ๊บเราต้องการหาที่จอดหรือเราเห็นที่จอดแล้วเราให้เขาถอยจอดด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม
ที่กดครับ
เหมือนเดิมอ่ะเข้าตัวนี้คือเมนูเลย
ครับผมเห็นไหมครับ
แล้วเลื่อนอีก
ที่จอดอัตโนมัติ
ไหนวะอ๋อโอเคไม่ได้ใส่แว่นเข้าเมนูนี้นะที่จอดอัตโนมัติปุ๊บ
อ่า ปึ๊บตอนนี้รถพร้อมที่จะสแกนหาที่จอดนะครับ เขาบอกว่าอะไรให้เราเลื่อนไปข้างด้านหน้าเพื่อหาที่จอด
เลื่อนไปอีกหน่อย
นะครับครับผมขับเลื่อนไปเลย
เรา เราเลื่อนไป
ครับผมซ้ายนิดนึงครับ
เลื่อนไป
อ่าโอเค
อ่าซ้ายอีกนิดนึงพอยัง
ตรงครับอ่าตรงเลย
ตรงนะ
ค่อยๆชะลอไปครับไหลไปยังครับไหลไปนิดนึงครับชะลอชะลอเบาๆครับ
เบรกยัง เบาๆ
อีกนิดนึงครับอ่าอีกนิดนึงครับ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับ โอเคเบรกครับ
เบรกครับ
เห็นไหม เราเห็นตัวนอนแล้วตัวตั้ง
อ๋อ
นี่ตัวนอนและตัวตั้ง
อ่าอ่า อ่าอ่าเก็ตแล้ว
อ่าที่กดที่ตัวตั้งครับ
อ๋อนี่คือให้เราเลือกเลย
ใช่กดที่ตัวตั้ง
อันนี้ถูกไหม
ตัวล่างกดตรงล่างไม่ไม่ไม่ตัวนี้อ่าครับ
ไอ้ตัวละเอานี้ อ่า
พอกดที่ตัวล่างแล้ว ถ้าบอกว่าเราเลือกแล้วกับการที่จะจอดขนาน
อ่า
ที่กดเริ่มจอดรถครับ
เริ่มกันเริ่มจอดรถครับ
โอเค เริ่มจอดรถแล้วเนี่ย
อ่านให้ด้วยอ่านไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
เขาบอกว่ากรุณาปล่อยเบรก
ปล่อยเบรกออกปล่อยได้เลยนะ
นะครับ โอเค ปล่อยได้เลยครับ
อ่า
รถจะถอยจอดให้อัตโนมัติ
เหมือนคนขับค่ะคือเดินหน้าเพื่อหาองศาตั้งวง
ใช่ แล้วเรามีองอ่าระยะด้วยนะครับจากด้านซ้าย
เอาละเว้ย อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ instructor เกิดอะไรขึ้นไม่เกี่ยวแล้วนะรายการไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ ไม่เป็นไรระบบทำงานครับ ผมลากมา
อันนี้อันนี้ดูดูดูเขาคำนวณเองเลยนะเขาคำนวณเองนะเขาจับองศาของล็อกล็อกที่จะเข้า
นี่เห็นไหมเส้นแดงเนี่ยเขาจะมีระยะบอกอยู่
นั่นมี
เท่ากับว่าคุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะชนแต่ถ้า
เขาเขาหาคืนเดินหน้าเดินถอยหลังเอาเองเลยอะ
แต่ถ้า เห็นไหมครับ มันใกล้เขาก็เบรกอยู่แล้ว
เอาเอาเอาเข้าไปแม่สบายเข้าไปใหญ่เลยเดี๋ยวนี้คนขับรถไม่ต้องอะไรแล้ว แล้วอย่าบอกว่าเดี๋ยวเข้าพีให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
แม่เจ้า
อ่า เราไม่ต้องแตะเบรกเนาะนะครับ เดี๋ยวเขาจะใส่ที่ดึงเบรกมืออ่า
เข้าพีเรียบร้อยเลยอะ
ครับผม
จบเลยอะ
ครับผม อ่ะ มีอะไรอีกนิดนึงครับ
โอ้จ้ะ
เขาถอยหลังจอดให้เราได้
อืม
เขาก็พาเราออกได้ ที่จอดรถอัตโนมัติเหมือนเดิม
เข้าเหมือนเดิม
ครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเห็นลูกศรซ้ายขวาไหมครับ
อ่าเห็นละ
อ่ะกดทางด้านขวาครับ
อ๋อเราจะออกด้านนี้ให้กดด้านนั้น
ใช่ ครับผม กดปุ๊บเริ่มจอดรถ
เริ่มเหรอ
ใช่
อ่าเริ่มจอด
เขาใช้ชื่อเดียวกันครับ แต่เป็นฟังก์ชันที่ยกเบรกได้เลยครับ
อ๋อ ปล่อยเบรก
ครับผม
เริ่มเลยพอปล่อยปุ๊บเขาเริ่มทำงานนะคะ นั่นคือช่วยเราออก
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้เหมาะกับใครป่ะผู้หญิง
ครับ
เวลาเข้าที่จอดออกที่จอดอ่ะกลัวแบบจะเฉียวมุมรถคันหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยทั้งเข้าทั้งออกนางช่วยได้เลยอ่ะ
ตอนนี้พี่ก็ขับรถปกติครับอ่า
แตะเบรก อ่า และอันนี้ต้องปลดออกไหม
อ่า ปิดก็ได้ครับอ่าแล้วก็เราขับรถปกติครับ
อ่าปิดไป
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเนาะ
คำว่าเขาหยุดเนี่ยเขาเข้าพีอยู่นะ
ใช่ครับ
ก่อนที่คุณจะบิดอย่าลืมเอาเท้าแตะเบรกไว้ก่อน
ใช่ครับ
อย่าลืมว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาก็จริงอ่ะแต่เราก็ต้องช่วยตัวเองเราไปไหนต่อคะ
ครับผมเลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาค่ะอ่าพอ
อ่านี้ อันนี้เราจะถอยหลังเข้าซอง
เดี๋ยวนะ เท่ากับพี่อยู่ดีก่อนอ่าเหมือนกูเพิ่งมา
อ่านี่เราจะถอยหลังเข้าซอง
ซองอยู่ตรงไหน
ด้านหน้าซ้ายมือมีรถสองคันจอดอยู่ถึงที่เห็นไหมนี่นี่อ่า
อ๋อ
เราจะถอยหลังอัตโนมัติเข้าซองนะครับทำเหมือนเดิมครับ
อ่า อ่าอ่า
กดเปิด
ขายังเหยียบเบรกนะคะ
ครับผม
แล้วก็เข้าเมนูนี้
ที่จอดรถอัตโนมัติ
ที่จอดรถอัตโนมัติเหมือนเดิม
ครับ เขาก็จะให้เราเคลื่อนไปด้านหน้าเพื่อสแกนหาที่จอดโอเคครับ
อ๋อโอเคเหมือนเดิมเหมือนเหมือนที่เราทำเมื่อกี้นี้
ใช่ครับอ่า
พี่ก็ไหลค่อยๆไหลไป
พี่ก็ไหลไปเรื่อยๆครับ ไหลไป
ค่อยๆไป เขาเขียวขึ้นเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
โอเคไหลไปครับอ่า ไหลไปอีกครับ
ไหลไป
ดีครับ
เจอไหม
นี่
จ๊ะ
กดตัว P ครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้
พี่อ๋ออ๋อนี่อ๋อลืมไปตัวที่เราเลือก
อ่า กดหนึ่งครั้ง ปึ๊บ เริ่มจอดรถ
มันเข้ายังอ่ะ
อ่า เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับเริ่มจอดรถ
เข้าแล้วนะ เริ่มจอด
ครับ ปล่อยเบรก
ปล่อยเบรกเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
อันนี้คือการจอดรถแบบถอยเข้าซอง ถูกไหมภาษาเรา
ใช่ครับ
ถอยเข้าซองอ่ะ เมื่อกี้นี้คือเขาเข้าด้านข้าง ตอนนี้อารมณ์ถอยเข้าซอง ดูดูดูนางคำนวณตีวงนะ เฮ้ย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 เอ้ย <laughs> เชียร์มวย
แรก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 ๆก็จะตื่นเต้นครับ
เชียร์มวยแต่จำไว้อย่างนะอย่างที่แหม่มบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน ถ้าเราจับฝืนเมื่อไหร่ปุ๊บ
ฝืนปุ๊บใช่ครับพูดง่ายๆว่ารถเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าคุณน่ะอยากควบคุมแทน
หลุดระบบ อ่า
เขาก็จะหยุดครับ
อ่ะแม่เจ้าอึด <laughs>
ผมนั่งบ่อยแล้วพี่
ไม่ด้วยเราเอง
จริงๆอย่างแรกตอนแรกๆอะผมก็บอกเลยว่ามันจะนิดนึงครับผม
นิดนึงนิดนึงคุณผู้ชมแบบยังแบบเอ้ยแต่นางคำนวณแบบเป๊ะอ่ะ อันนี้บอกได้เลยนะเป๊ะเลยอ่ะ อาจารย์ อันเนี้ยเหมือนเราอะไปกินกินขวามาก
ใช่ครับ
นางก็จะคำนวณเดี๋ยวนางจะตีวงใหม่
เดี๋ยวเขาจะแต่งให้ครับ
อ่าเขาจะแต่งให้เหมือนเราอะตีวงเรดาร์ผิดเหมือนกันอะตอนเนี้ยแหม่มบอกได้เลยเขาไปชิดขวามากไปเนี่ยเนี่ยเขาแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องเข้าตรงแล้ว
ครับ อา
อาจารย์แล้วเดี๋ยวนางก็จะหยุดเข้า P
อา
stop ให้เราเลย
ใช่ครับ
ฮัชชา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 
ปึ้ง
ปึ๊บ
ระบบหยุด อ่า ยังนิดหนึ่ง อา โอเค
นี่นางเข้า P แล้ว
ครับ นี่คือระบบหยุดการทำงานแล้วเรียบร้อย
นี่หยุดแล้วเรียบร้อย
ครับผม พร้อมที่จะจอดแล้วนะครับ
โอ้ย สุดยอด
ถัดไปเราจะเป็นการถอยหลังแบบทแยงครับ
มา
อ่า
กดเหมือนเดิม
เรากดเหมือนเดิม
ปึ๊บ
ที่จอดรถอัตโนมัติ
ที่จอดอัตโนมัติกูเริ่มจะเอานิ้วไม่ถูก <laughs> มันจะโดนตรงนี้
ครับ เราตรงเลย เราก็ไหลปกติ เดินหน้าก่อน
ไหล
เดินหน้าก่อน ปิดเดินหน้า
เอาชิบผงลืมเลย
เดินถอยหลัง
ลืมลืมอันนี้ลืม
ครับ ค่อยๆไหลไปครับ
ค่อยๆไหล
อ่า เราตรงครับเหมือนเดิม
ล็อกตรงล็อกตรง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 พอยัง
โอเค ครับไหลไปครับ
พอยัง
ยัง ยังไปนิดนึงครับ
จนมันจะขึ้นเขียวให้เราเห็นใช่ไหมนี่ขึ้นแล้ว
อ่าได้แล้ว ผมขออนุญาตกดเนาะ
อากด
นี่นะครับ เป็นตัวนอน ลืมบอกพี่เนาะ นะครับ แล้วก็เริ่มการจอดรถ
อ่ะเริ่ม
นะครับ
ขั้นตอนเหมือนเดิมปล่อยขา
อ่าเติมเบรกได้เลยครับ
อันนี้จะเป็นลักษณะทะแยงนะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมสังเกตปล่อยให้เขาคำนวณตอนนี้เริ่มชินแล้วล่ะอันนี้ชื่อคุณตูนค่ะเริ่มชินแล้วค่ะเมื่อกี้นี้มีร้องเสียวๆตอนนี้เริ่มชินกับการออโต้แล้ว
<chuckles> อันเนี้ยมันจะเป็นไฮไลท์มากคือ เพราะว่า
มันทะแยงอ่ะเออ
มันทแยง เขาคิดมิติของตัวรถซ้ายขวา เขาก็ทำให้เราเข้าไป
นี่ถ้าข้างหลังเป็นน้ำเนี่ยบอกได้เลยนะมีมีหันหลังหลายรอบอะ
<chuckles>
<laughs> พูด
โอเค
แหม่มพูดได้
นี่คือ
จบ
เรียบร้อย เดี๋ยวเพิ่งอ่าเข้ากดเลย
เข้าพีเห็นไหม
ใช่ครับ
เขาเข้าพีแล้วคือจบแล้ว
ครับผม
ตายแม่เจ้า
ทดสอบ Adaptive Cruise Control อ่ะ
เอ อ เฮ้อ
ใน step ต่อไปครับ เราจะทดสอบ Adaptive Cruise Control นะครับ
สนุกมาก
ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่ามันจะเริ่มต้นที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เราไม่ต้องทำความเร็วถึง
อืม
สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้
อืม
ทันทีที่เราขับเคลื่อนตัวไปนะครับ
อืม
การเข้า cruise Adaptive Cruise คือดันขึ้น
ดันหาตัวเองหรือดันขึ้น
เขาก็จะขึ้น ดันเข้าหาตัวอ่าเข้าหาตัว
อ่าดันเข้าหนึ่งที
มันจะ เขาจะล็อกไปที่ สามสิบ แต่ความเร็วเราแค่
ค่ะ
สิบ ใช่ไหมครับ เขาจะดันความเร็วให้เราที่
อ่า
สามสิบแต่ถ้ามีวัตถุดันคันด้านหน้า
อ่า
เขาก็จะล็อกไว้ประมาณนั้นนะครับ
อืม
แล้ว
อันนี้ดันมาแล้วใช่ไหมโอเค
อ่า แล้วก็เราปรับความเร็วขึ้น อย่างนี้ตอนนี้เราขับมาที่
รอก่อน
สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่แหม่มยกคันเร่งครับ แล้วก็ดันเข้าหาตัว
ยกออก ดันเข้าหาตัว
ดันอ่านี่นี่นี่ตัวล่าง
เอาตัวล่างโทษทีเอามองผิด
อ่า ตอนนี้ล็อกแล้วนะ สามสิบ รถมันจะเพิ่มความเร็วให้พี่
เริ่มแล้วใช่ไหม
แล้วเขาจะจับคันหน้าทันที
แล้วระยะห่างอ่ะ
ตอนนี้ระยะห่างอยู่ที่ step
สเต็ป
อ่าผมเอาสี่แล้วกัน
ห่างๆหน่อย เออ อย่าอย่าใกล้มากเสียว
นะครับ โอเคผมขออนุญาตปรับความเร็วให้พี่แล้วกันเนาะ เป็น ห้าสิบ กิโลเมตรชั่วโมงเนาะ โอเค เพิ่มความเร็วที่ ห้าสิบ กิโลเมตรชั่วโมงครับ เขาไล่ไหลไปให้
เอ้ย ลืมไปเราไม่ต้องจับเออ
แต่จับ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 ครับพี่
อ๋อ นี่มัน นี่มัน cruise control เอออย่าไปหาย
ใช่ใช่
เราต้อง control พวงมาลัย
โอเคค่อยๆชะลอครับ ค่อยๆชะลอ
ไม่ต้องเบรกนะ
ไม่ต้องเบรกครับ
กูล็อกขาตัวเองเลยเนี่ย
ได้ครับ
เบาแล้วไหมไหมเขาจับระยะ เราตั้งไว้สี่ถูกไหม
ใช่ครับ
เห็นไหมระยะคุณผู้ชม เขาเขาเขาทิ้งระยะให้เราอ่ะ
ค่อยๆไหลไป
เขาจับเลยอ่ะ จับนุ่มนวลนะ ไม่หัวทิ่ม
อ่า โอเค เบรกสูงๆครับ
อ่า เราจะมาดูคำว่า stop and go
ครับผม
อันนี้ข้างหน้าหยุด อันนี้หยุดตามค่ะ
ครับผม
เราต้องควบคุมพวงมาลัยเอง
ใช่ครับ
ส่วนเบรกความเร็วไม่ต้อง
โอเค เคลื่อนตัวครับ ทันทีที่เขาคันหน้าเคลื่อนตัวครับ มันจะมีคันหน้าของตัวพี่แมมแตะคันเร่งเบาๆครับ แตะคันเร่งเลยปุ๊บ เขาก็จะล็อกคันหน้าอยู่เหมือนเดิมครูซจะกลับมาทำงานที่
อ่า
ห้าสิบห้า กิโลเมตรเหมือนเดิม
อ๋อ เราช่วยเติมเขาหน่อยเติมส่ง
ใช่ครับเวลาเราเจอรถติดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น
อ๋อเติมส่งอ่า โอเค
โอเค แตะเบรกครับ ชะลอเบรก ยกเลิกระบบ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับตูน
ครับผม
ก็อันนี้เสริมนิดนึงนะ เสริมท้ายนิดนึงก็อะไรก็ตามที่ได้ยินจาก instructor คุณตูนเนี่ย อันนี้คือสาระที่สำคัญที่คุณได้เพิ่มไปกับแหม่มด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างฟังก์ชันเนี่ยให้เรียนรู้กับผู้ที่รู้หรือคุณไปที่ dealer เนี่ย
ใช่ เขาจะบอก
ให้คนแนะนำอ่ะฟังข้อมูลดีๆ
ครับ
แล้วเข้ามาเนี่ยสัมผัสแล้วก็ทำทุกขั้นตอนให้ถูกต้อง
ครับ
สำหรับอัตราเร่งนะคะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยจากภาพที่เห็นในสนามและรวมถึงที่แหม่มขับถนนปกติมานะคะบอกได้เลยว่ากำลัง สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ถือว่าขับได้สนุกมากกับจังหวะแซง torque หรือแรงบิดที่ให้มาถึง ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร หายห่วงเลยค่ะ จังหวะแซงมั่นใจได้ เรื่องของการเข้าโค้งที่ขับมาตลอดทางนี่บอกได้เลยว่าไม่เสียอาการสำหรับช่วงล่างถือว่าผ่านค่อนข้างนิ่มพอดีเลยค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะติดตามกับแหม่มมาแล้วนะคะสาวเรื่องรถแล้วก็ได้เห็นการขับเรื่องของ HAVAL เอช ซิก ไปแล้ว กับรถยนต์ไฟฟ้าเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ ทำงานเป็นแบบนี้เลยตามรายละเอียดที่แหม่มให้ไว้ทั้งหมดเลย ฟังก์ชันที่ได้ใช้ไปแล้วเป็นอย่างไรแหม่มบอกไปหมดแล้ว ที่เหลือคุณอย่าลืมนะคะ ขอคำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ที่คุณไปติดต่อที่โชว์รูมนั้นได้เลยนะ เอาล่ะวันนี้แหม่มฝากเท่านี้แต่อย่าลืมนะ กราบเลยช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แหม่มนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะช่วยผลิตผลงานออกมาให้คุณเรื่อยๆเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามกับสาวเรื่องรถจะมีของมาฝากให้คุณอยู่ตลอดเวลานะโหอารมณ์มันมาก เจอกัน